My Little Pony หรือเปล่านะฮะบอกว่าสิมาขี่แป๊บโหบินสิปีกโคตรอลังการนะครับผม เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับผมตอนนี้นะผมเราอยู่กับ mod ที่มีชื่อว่า The Ultimate Unicorn นะครับผมก็จะมีม้านะครับผมมากมายหลายแบบเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบพวกชุดเกราะอะไรด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับก็เริ่มจากตัวแรกแล้วกันนะฮะชื่อว่าMagical House Horse นะครับผมจะเป็นแบบว่าม้าพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแล้วก็เราต้องใช้อานด้วยนะครับในการขี่นะแล้วก็มันจะมีแบบว่าพวกชุดเกราะอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองหยิบมาดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคซึ่งแบบข้อมูลเนี่ยเอาจริงผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากนะครับ แบบอย่างอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเดี๋ยวลองมั่วดูฮะอย่างแรกก็เสกมันเลยละกันปึ๊บนี่เสกมานะครับก็เป็นยูนิคอร์นนะฮะปึ๊บลองขี่ดูซิเฮ้ยขี่ทีเชื่องเลยเหรอโอเคใส่อานนะครับนี่ตอนนี้เราก็สามารถแบบว่าขี่เจ้ายูนิคอร์นได้แล้วนะครับผมปึ๊บ ก็กระโดดได้ประมาณไหนประมาณนี้นะครับธรรมดามากนะฮะซึ่งเราสามารถใส่เกราะตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้ได้ปะ อันนี้ไม่ได้นะครับใส่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ไปใส่แบบว่าเหมือนเป็นตรงเท้านะครับผม น่าจะเพิ่มความอึดอะไรอย่างงี้มั้งแล้วก็อันนี้เป็นชุดเกราะตรงตัวนะครับอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะเก็บไว้ก่อนแล้วกันแล้วเนี่ยนี่ทำอะไร Ember โอเคเอาไปว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็นี่ตอนนี้นะครับผมได้ใส่ เจ้าชุดเกราะอะไรไปต่างๆนานาผมเป็นชุดเกราะได้เป็นชุดเกราะ obsidian นะครับก็น่าจะถึกทนอยู่เหมือนกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นยูนิคอร์นนะจริงๆมันน่าจะเหมือนกันนะผมว่า มันต่างกันยังไงพะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ได้ยังเอ้ายังไม่ได้เราต้องขี่จนกว่ามันจะเชื่องนะครับผมขี่ไป เชื่องยังงอนะต้องตามงอนิดนึงนะฮะเอ้ย เอ้ยยอมเถอะยอมเถอะนะ ยอมให้เราเถอะ <laughs> โอ้ยเล่นตัวจังเลยอ่ะโอ้โห เปิ๊บเปิ๊บเอ้ยเล่นตัวเกินโอ้ยเล่นตัวเกินดูไอ้ตัวนั้นอ่ะเราแบบว่าขี่รอบแรกก็ได้เลยนะ โอ้มันยังเล่นตัวไม่หยุดฮะ เฮ้ย ไม่ได้นะ ต้องยอมดิ <laughs> เฮ้ยมันไม่ยอมอ่ะ เฮ้ยมันยอมแล้วมันยอมแล้วโอเคใส่อานได้เลยนะครับผมมาตอนนี้เราก็จะอุ้ยนี่จะได้เจ้ายูนิคอร์นมาขี่แล้วนะครับก็กระโดดสูงอยู่เหมือนกันนะนี่ประมาณนี้นะครับผมแต่ผมน่าสงสัยอันนี้มากเลยมันไว้ทำอะไร แต่ช่างมันนะฮะผมยังไม่รู้นี้ใส่ไม่ได้โอเคน่าจะคล้ายๆกับตัวนั้นนะครับผมจริงๆเนี่ยดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนกันนะนี่เราลองเอาของออกมาดูเพิ่มอ่ะ คือดูเทียบกันนี่ผมว่าแยกแทบไม่ออกนะครับผมค่อนข้างเหมือนกันมากๆเลยโอเคต่อไปเป็นนี่เพกาซัสนะครับผมก็เป็นม้าที่แบบว่ามีปีกนะฮะเดี๋ยวผมหาชุดเกราะมาใส่ให้มันดีกว่าเอาเป็นแบบว่าชุดเกราะเพชรดีกว่าครับผมอันนี้ได้หรือเปล่าโอเคฮะ แล้วก็นี่มันจะมี2อันนี้ด้วยเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับผมก้อนอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่ารองเท้า <laughs> รองเท้าม้านะครับผมแบบว่าเป็น obsidian emerald diamond อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะแบบว่าพิเศษหน่อยนะครับคือมันมีพลังพิเศษนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องตามง้อมันก่อนเอ้ย เอ้ยเอ้ยยอมเถอะยอมเถอะนี่โอ้ยบินครับผมบินจังหวะนี้โอ้โห แล้วบินซะสูงเลยสมมติถ้าเราแบบไม่ได้เป็นครีเอทีฟนี่คงจะตายนะฮะดูดิ บินตามง้อทีนี่ขึ้นมาขนาดนี้มันไม่ยอมด้วยยอมแล้วนะครับผมนี่ใส่อานไปฮะนี่ตอนนี้เราสามารถบินได้เฮ้ยเดี๋ยว เผลอปล่อยมันลงนี่มันก็ค่อยๆล่อนนะเอาใหม่เอาใหม่นี่ขี่ยูนิคอร์นเอ้ยไม่ใช่ดิขี่เปกาซัสนะครับผมก็จะเป็นม้าที่แบบว่ามีปีกนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราลองมาใส่ชุดเกราะให้มันดูดีกว่านะครับผมก็ใส่เนี่ยตรงนี้มันมีปีกโอเคผมพอเข้าใจละ ไอ้ตรงปีกอะ นี่ปีกอันนี้น่าจะไว้ใส่กับเพกาซัสนะครับผมใส่ป้ายปุ๊บนี่ไงเป็นแบบว่าใส่เหมือนเป็นเกราะหรือเปล่านะฮะแล้วก็ใส่นี่ไงไอ้แบบเนี้ยที่มันมีเขาไว้ใส่ให้พวกแบบเปกาซัสนะฮะแล้วก็มีชุดเกราะด้วยชุดเกราะเอาเป็นเกราะอะไรเดียนี่เกราะล่องหนนะครับผม ไหนลองใส่สิ ฮึบอ๋อไม่ใช่นี่หว่าแต่เป็นจะเป็นสีทองทองนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวให้ดู อันนึงขอลงก่อน อันนี้นะครับผมอันนี้เป็น power อันนี้เป็น ice เดี๋ยวใส่ ice ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคใส่เข้าไปปุ๊บโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองบินกันดูฮะปุ๊บนี่บินอย่างนี้ฮึบ นี่ก็ค่อยๆบินได้ฮะตาม step แบบนี้ปุ๊บก็ค่อนข้างเท่นะครับผมเดี๋ยวผมจะบินลงตรงแม่น้ำเลยนะครับเดี๋ยวจะดูเอฟเฟกต์กันฮะมันจะเป็นยังไงปุ๊บก็คือไอ้เจ้ารองเท้านี้นะครับผมเวลาใส่ให้เจ้ายูนิคอร์นอะไรของเราเนี่ยเปกาซัสเนี่ยก็คือเวลาวิ่งนะครับผมมันจะบอกว่าเป็นน้ำแข็งนะฮะซึ่งค่อนข้างเท่เลยนะครับสมมติเราบินแบบว่าไปแบบทะเลอะไรเงี้ยโอ้โหคือชิลเลยฮะวิ่ง <laughs> วิ่งชิลเลยแบบนี้เลยนะครับผมนี่เหมือนอยู่บนบกเลยฮะปึ๊บวิ่งเร็วๆก็ยังตามทันนะครับผมสำหรับ speed นี้ปึ๊บบินไปฮะอยากบินก็บินนะผม บินไปบินไปเดี๋ยวลงตรงนี้ครับผมปึ๊บ landing landing เรียบร้อยลงไปครับผมมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะฮะ ก็ค่อนข้างเท่เลยนะครับผมจังหวะนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราบินกลับไปตรงนู้นดีกว่าปึ๊บปึ๊บบินกลับไปบินกลับไปโอเคประมาณนี้นะฮะโอเคตัวต่อไปนะครับโอเคตัวต่อไปเป็นอะไรอะ ดิสเตอร์อะไรสักอย่างนะครับผมปึ๊บโอ้โหตกใจนะฮะโอ้โหมายักษ์นะครับผมตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวง้อก่อนนะ นี่มันเชื่องแล้วนะครับผมใส่ไปนี่ฮะเป็นม้าที่แบบว่าโอ้โหตัวใหญ่โคตรๆเดี๋ยวผมลองยืน ดูดิดูขนาดไซส์นี่มันม้ายักษ์ชัดๆนะฮะแล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยเราสามารถเหมือนแบบ ถางหญ้าได้นะครับผมเนี่ยมันถางไปหมดเลยนะฮะเราชนสัตว์อะชนสัตว์ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราวิ่งเงี้ยมันก็จะถางหญ้าให้เรานะครับผมก็มีประโยชน์อยู่นะฮะเผื่อบางทีเราอยากถางหญ้าอะไรเงี้ย ก็วิ่งไปครับปึ๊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 บประมาณนี้นะครับผมโอ้ยอะไรเนี่ยหลบหน่อยโอเคอันนี้ nightmare ครับผมหรือว่าฝันร้ายอุ้ยโอ้โหอย่างเท่เลยว่ะเดี๋ยวมาหาชุดเกราะให้มันก่อนเอาเป็นสีดำมาเลยฮะจังหวะนี้สีดำต้องมาแล้วนะครับผมเอ้ยตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ไอ้เจ้า power ให้ดีกว่า สีดำมาเดี๋ยวผมตามง้อก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บแค่แบบเวลาเดินก็เท่แล้วอ่ะคือเดินแล้วแบบว่าไฟติดอะครับผมดูดิเห็นนะ <laughs> อย่างกับ Ghost Rider อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมปึ๊บตามง้อไป ตามง้อไปตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะผมนะดูดิแบบธีมดำแดงเหมือนกันเลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะยอมเนี่ยเมื่อไหร่จะยอมอ้าวลงน้ำเฉย ลงน้ำซะแล้ว ยอมยังไม่ยอมนะครับ ยอมสิเอ้ย น้องใจอ่อนแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวผมลืมเอาอานมาเดี๋ยวพิมพ์มา saddle นะครับผมโอเคใส่อานนะครับตัวนี้ใส่ปีกได้นะครับผมไหนลองดูซิใส่ปีกอันนี้แล้วกันอ่ะ iron นะครับผมลองดูซิใส่ปีกอันนี้ใส่ชุดเกราะอันนี้อันไหนดีอันนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวใส่ power นะครับผมก็เดิมทีนะครับพลังของไอ้เจ้านี่ก็คือวิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นไฟนะครับแล้วก็รู้สึกจะบินได้ด้วยนะนี่ปึ๊บนี่ครับผมก็เพิ่มปีกไปแล้วบอกว่า <laughs> บนแบบเพราะว่าบนอากาศก็ติดไฟนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฟี้ยวนะครับ นี่คือพลังของ power เนี่ยเวลาเรากดกระโดดเนี่ยคือมันจะบอกว่า คือแบบบล็อกมันจะพังอ่ะดูนะปุ๊บเห็นนะชนแบบว่าบล็อกพังเลยครับปุ๊บนี่ต้นไม้เละครับผมค่อนข้างจะรุนแรงนะครับสำหรับไอ้เจ้านี่เนี่ยแล้วก็บวกกับคือแบบว่าวิ่งติดไฟมันก็ดูเท่อยู่แล้วนะเจอพลังนี้เข้าไปครับผมสุดยอดนี่พังหมู่บ้านฮะ <laughs> ก็เละอยู่นะครับผมนี่วิ่งไปฮะแค่วิ่งก็แบบโอ้โหไหม้แล้วอะดูดิฮึบ อ่ะระเบิดระเบิดบ้าน พังไหมพังไหมพังนะครับผมโอ้โหนี่ฮะพลังทำลายรุนแรงนะครับผมนี่จะบินก็ปุ๊บปุ๊บกระพือปีกกระพือปีกเอาใหม่ซิเอาใหม่ซิ ฮึบนี่จะบินจะบินนี่ต้องงี้ต้องงี้ค่อยๆโดดนะครับผมฮึบ <laughs> ร่วงเฉยนะครับผม เอ้ยบินซี่บินซี่อยากบินน่ะ โอเค นี่ครับผมก็บินอยู่นะฮึบโอเคเราจะบินกลับจุดเดิมของเราฮะปึ๊บเอ้ยลงน้ำ <laughs> ลงน้ำเฉยเลยฮึบโอเคถึงอยู่ถึงอยู่นี่โคตรเท่ครับตัวนี้เท่จริงเท่จริงแค่ตัวต่อไปอะไรอะฮิปอะไรวะ ฮิปโปแคมป์นะฮะน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าม้าน้ำผสมกับ แบบว่าม้าอะไรเงี้ยดูดิง้อลองง้อดูฮะดูดิก็คือแบบว่าข้างหลังมันจะเป็นเหมือนแบบม้าน้ำอ่ะส่วนข้างหน้าก็เป็นม้านะครับนี่มันเชื่องแล้วโอเค ฮึบใส่อันนี้แล้วกันนะครับผมใส่เข้าไปไหนลองดูซิฮึบปึ๊บปึ๊บโดดโดดได้ไหมไหนลองเอามาว่ายน้ำมันต้องน่าจะว่ายน้ำได้หรือเปล่านะฮะฮึบฮึบโอเค นี่ไงลงน้ำปึ๊บ ก็ค่อนข้างเร็วนะผมว่าหรือเปล่าวะฮึบนี่โดดดึงๆเลยฮะ <laughs> พออยู่ในน้ำนี่โดดดึงๆเลยปึ๊บปึ๊บโอ้โหไปไปไปหนูฮึบกลับดิลองกลับซินี่ <laughs> ขี่ม้าน้ำครับผมม้าน้ำจริงๆนะเนี่ยอึ๊บ ฮึบโอเคฮึบ <laughs> ก็แรงอยู่นะครับผมก็เครื่องแรงอยู่อะไรมานี่อ่ะจอดทิ้งไว้แล้วกันโอเคต่อไปเป็นอะไรอ่ะโอ้ไนท์อะไรสักอย่างโอ้โหเฮ้ย <laughs> มันเป็นแบบว่าสตีฟนะฮะสตีฟขี่ม้านะครับผมซึ่งถ้าผมเป็น game mode ปกติมันจะไล่ฆ่าผมปะ ฮัลโหลมาดิมาดิหุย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 มันเอาอ่ะมันเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดอยู่โหดอยู่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยผมติดอะไรเนี่ยเอ้ยเฮ้ยมันจะฆ่าผมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี่หนีกันขี่หนีกันเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโหดเกินโหดเกินก็มาดิครับก็มาดิครับ หุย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  หุยมันโหดนะเนี่ย ก็มาดิลุยเลยจังหวะเนี้ยโดนอยู่ไหนวะโดนเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายแล้วคุณผู้ชมหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหมันเป็นสตีฟโอ้ตายเลยโอเคฮะซึ่งมันคือสตีฟอะไรวะทำไมมันไล่ฆ่าเราเหมือนมันจะเป็นแบบว่าอัศวินรัตติกาลอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคลุยดูเอามาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้คืออะไรอ่ะฮึบโอ้ตัวอย่างใหญ่เลยตัวอย่างใหญ่เลยเอาอานมาดีกว่านะครับมันคืออะไรอ่ะ ไทพอนเดสทรอยเหมือนเป็นแบบว่าเป็นม้าแห่งการทำลายล้างนะครับผมลองขี่ดูสิเชื่องเอ้ยมาขี่ปุ๊บเชื่องเลยเหรอเฮ้ยนี่โอ้โหตัวอย่างใหญ่นะครับผมดูเวลาบิน เฮ้ยดูปีกดิ <laughs> ปีกใหญ่จัดเลยฮะโอ้โหแบบว่าขนาดกด F5 นี่แทบจะบังจอนะฮะอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นเพิบเพิบเพิบ เวลาลง landing ครับผมอย่างเท่เลยเพิบ แล้วก็ <laughs> ตัวนี้เหมือนกันนะผมเวลาบินแล้วแบบมันถางหญ้าด้วยนะฮะ คือแบบว่าตัวใหญ่จัดอะไรเงี้ย โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะฮึบโว้โหนี่มัน My Little Pony หรือเปล่านะฮะบอกว่าโหดูสีสันสิมาขี่แป๊บโอ้โหบินสิปีกโคตรอลังการนะครับผมโอ้โห ดูความสวยงามของปีกโอ้โหดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งนะครับผมแล้วรู้สึกว่าแบบว่ารอบๆตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นดอกไม้ด้วยนะนี่เวลาเรายืนอย่างนี้นะครับเห็นปะมันจะมีแบบว่าดอกไม้สปาวขึ้นมารอบๆตัวเรานะฮะแบบว่าแจกความสดใสนะครับผม <laughs> ฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะฮะดูดิฮึบนี่กระพือปีกไปครับผมโอ้โหดูปีก <laughs> ดูปีกโคตรน่ารักนะฮะโอเคต่อไปคืออันนี้อะไรอ่ะโอ้โหตัวนี้แบบว่าเป็นลายไฟนะครับผมค่อนข้างเท่นะดูดิเหมือนเป็นปีกไฟเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้เท่จริงเท่จริงดูดิโอ้โห อย่างเท่นะครับผมฮึบไปบินบินขึ้นไปบินขึ้นไปเฮ้ยเท่จริงนะคุณผู้ชมตัวเนี้ยดูดิแบบโหลายไฟอ่ะแบบโคตรเท่อ่ะคุณผู้ชม ฮึบเวลาเราปล่อยไอ้พวกนี้นะครับมันก็จะแบบล่อนลงมาแบบนี้แหละนะฮะโอเคตัวต่อไป อะไรเนี่ย กระต่ายเหรอ กระต่ายเฉยเลยนะฮะ อันนี้อะไรซอมบี้มิเนียน นั่นนี่ซอมบี้เกี่ยวอะไรด้วยฮะเนี่ยอันนี้อะไรคิรินเฮ้ยตัวอะไรอ่ะฮัลโหลไหนเสกใหม่สิ เฮ้ยอ้าวมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ ขี่ได้เปล่าลองขี่ดูลองขี่ดูเพิ่ม มันเป็นเหมือนแบบว่าของจีนหรือเปล่าอันเนี้ยผมไม่แน่ใจอะนะครับแต่ดูจากสภาพแล้วเหมือนจะใช่นะฮะ ลองขี่ดูซิเฮ้ยอย่าเล่นตัวนะ อย่าเล่นตัวเลยยอมเถอะยอมเถอะยอมเราเถอะ ได้ยังวะยังไม่ได้นะครับ เนี่ยมันดูเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรวะแบบของจีนอะหรือผมเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเฮ้ยโอ้ยอยากจะขี่อ่ะอยากจะขี่อ่ะ ยอมเถอะเอ้ยยอมแล้วมันยอมแล้วโอเค saddle จัดไปไหนขอลองหน่อยสิปึ๊บอุ้ยหุยหุยอย่างเร็วเลยตัวนี้ เดี๋ยว speed มันไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวนะครับดูดิโอ้โห เร็วอยู่นะเนี่ยเร็วอยู่นะเนี่ยฮึบ ฮึบเร็วอยู่เร็วอยู่โอ้โห โดดขึ้นบ้านได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจมเฮ้ยมันลงน้ำมันไม่เป็นไรด้วยนะเนี่ยเหมือนแบบว่าสะเทินน้ำสะเทินบกโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้นี่คือโดดลงจากเอ้ยกระโดดขึ้นจากน้ำด้วยนะครับดูดิฮึบโหโดดแรงอยู่นะเนี่ยไอ้เจ้านี่ไม่ธรรมดาฮะโอเคคิรินแล้วก็อันนี้อะไรอะเรนเดียร์อ๋อเป็นกวางเรนเดียร์นะครับผม นี่มีกวางเรนเดียร์เพิ่มมาด้วยนะครับธรรมดาที่ไหน นะฮะโอ้โหมาดิครับมาดิครับ <laughs> ขี่เรนเดียร์นะครับผมเฮ้ยนี่มันยังไม่เชื่องนี่หว่าสะบัดเราออกแล้ว เดี๋ยวเตรียม saddle ให้มันหน่อยนะครับผมเราจะลองขี่กวางเรนเดียร์กันตัวใหญ่มากนะครับผมดูดิ <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลยเชื่องแล้วโอเคนี่ขี่เรนเดียร์ครับผมคือถ้าบินได้นี่คือแบบว่าเป็นเรนเดียร์ของซานต้าแล้วนะฮะนี่ค่อนข้างจะน่ารักนะครับผมดูดิเห็นนะ โอเคตัวสุดท้ายนะครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ what the fuck what the fuck เฮ้ยมันเท้ามันเหมือนแบบเป็นนกเป็นปีกเป็นไก่อะไรสักอย่างนะฮะโอ้โหแต่ดูเท่เหมือนกันนะเนี่ยนี่อย่างเท่เลยว่ะโอ้โห นี่อัศวินรัตติกาลครับผมเป็นไงเท่จริงเฮ้ยแล้วเวลาเราอยู่บนนี้เหมือนเราจะได้แบบว่าเลือดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ game mode 0ดูสิโอ้ยเลือดอย่างเยอะเลยตัวนี้นะฮะค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับผมโหเท่จริงมันคือตัวอะไรเนี่ย อะไรอะอเมนดิสอะไรสักอย่าง guardian ด้วยนะครับผม เท่จริงเท่จริงโอ้โหบินครับผมกระพือปีกไปฮะเอาละฮะก็ถ้าใครอยากเอา mod นี้ไปเล่นนะผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะผมสามารถไปดาวน์โหลดเล่นได้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีครับผม